ไมค์ไม่ดัง ไมค์เสียงเบา แก้ยังไง มีหลาย ๆ คนถามมาครับว่าเจอปัญหาคือไมค์ที่ใช้งานกับหูฟังเนี่ยเสียงเบานะครับ แก้ยังไงครับพี่ เราสามารถแก้ไขได้ตัวเองได้หรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์หรือ Windows เนี่ยเราสามารถแก้ไขได้ตัวเองได้ครับ แต่ในกรณีที่มันเป็นที่ฮาร์ดแวร์เราแก้ไม่ได้ ก็หมายความว่า อย่างแรกครับทดสอบก่อนว่าหูฟังที่เราใช้งานอยู่เนี่ย มันดีหรือเปล่าหรือมันเสียนะครับลองเอาหูฟังตัวนี้ไปเสียบกับเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นไหมหรือโทรศัพท์หรือสมาร์ทโฟนนะครับที่สามารถใช้งานได้ พอเสียบแล้วเราก็จะรู้ว่าหูฟังตัวนี้ใช้งานได้หรือเปล่านะครับแม้กระทั่งเจ้าตัวไมโครโฟนต่างหากก็เหมือนกันนะครับเราก็ควรจะต้องทดสอบก่อนว่ามันเป็นที่อุปกรณ์หรือเปล่า ไม่งั้นเราแก้ยังไงก็แก้ไม่ได้ครับมันเป็นที่อุปกรณ์ ถ้าเราทดสอบแล้วอุปกรณ์เราไม่เสียก็แสดงว่าเป็นที่คอมพิวเตอร์หรือ Windows ของเราใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการแก้ไขกันเลยดีกว่าครับครับตอนนี้เราอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราแล้วใช่ไหมครับสิ่งแรกก็คือเราต้องเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็นในส่วนอะไรครับหูฟังกับไมโครโฟนนะต่อเข้าไปนะครับเพื่อให้ทำการ detect อุปกรณ์นะครับแล้วก็เข้ามาที่หัวข้อ แล้วจากนั้นก็คือให้เข้ามาที่หัวข้อ Sound ครับซึ่งทุกทีผมจะแนะนำให้เข้าไปตรงนี้ถูกไหมคลิกขวาใช่ไหมครับแต่วันนี้ผมจะแนะนำวิธีการก็คือให้กด Search ครับและพิมพ์คำว่า Sound นะครับเพราะน้องๆบางคนบอกว่าตรงนี้หาไม่เจอให้กดเข้ามา Search เลยครับตัวนี้ครับ Sound Setting จากนั้นคุณจะเข้ามาถึงหน้านี้นะครับพอเข้ามาหน้านี้คุณจะเห็นอะไรไหมครับไมค์ถ้าเกิดทำงานปกติจะเป็นแบบนี้เลยเสียงจะตีแบบนี้เลยกรณีที่ไมค์ไม่ทำงานเป็นไปได้ว่าตัวของ driver นั้นลงไม่ถูกต้องครับอาจจะต้องทำการติดตั้งนะครับ driver ใหม่คือลบ driver ส่วนของ Sound แล้วก็ติดตั้งใหม่ๆนะครับ driver Sound อย่าง Dell อย่างเงี้ยของผมใช้เป็น Dell ก็คือจะขึ้นอย่างนี้นะครับ driver ต้องมีนะครับถ้าคุณไม่มี driver Audio เนี่ยเป็นไปได้ว่าระบบเสียงจากตัวของ Windows มันเลยทำงานไม่สมบูรณ์นะครับให้ติดตั้ง driver Sound ซะนะครับเมื่อไมค์นั้นติดตั้งเสร็จเรียบร้อยทำงานแล้วจากที่เห็นนะครับให้คุณกดเข้าไปที่ Sound Control Panel ครับ อันนี้นะครับเข้ามาที่หัวข้อ Recording ครับ แล้วก็เข้ามาที่หัวข้อไมโครโฟนนะครับอันดับแรกคือกดเข้าไปตรงนี้ก่อนนะครับแล้วกดมาที่ Level ครับให้ดูสังเกต2อันนี้นะฮะนี่คือ Level นะถ้าคุณปรับ Level ลบไมค์เสียงเบาเห็นไหมฮะเกจที่ขึ้นวัดเนี่ยระดับเสียงเนี่ยเบามากเห็นไหม ถ้าเราปรับให้เป็น top สุดเลยนะครับบวก6เห็นไหมฮะ เป็นไงฮะเสียงนี้ดีดขึ้นมาเลยฮะเห็นไหมนั่นก็หมายความว่าถ้าไมค์คุณเสียงเบาให้คุณปรับระดับเลเวลของเสียงเนี่ยขึ้นมาครับมันก็จะทำให้เสียงนั้นไม่เบานี่คือการแก้ไขปัญหานะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ถ้าเราเสียบ หูฟังอีกอันนึงล่ะนี่คือหูฟังนะนี่เป็นไมค์ตัว USB นะครับเราเสียบดูนะ ปึ๊บนะครับ เห็นไหมฮะ เมื่อเสียบแล้วไมค์เนี่ยยังติดอยู่ข้างบนอยู่อย่าลืมครับให้เซตมาที่ตัวอุปกรณ์นี้เลยนะครับ แล้วก็ double click ครับ ปรับเลเวลเหมือนกันเห็นไหมฮะ เห็นอะไรครับ boost เห็นไหมฮะ ปรับไปเลยครับถ้าไมค์มันไม่ดัง พอกดไปปุ๊บคราวนี้ลองดูเกเสียงครับเสียงมันจะดังแน่นอน ถ้าเราปรับมานะ เซตให้ไปเป็นตัวนี้ให้หมด นะครับ ตรงนี้มันจะช่วยในการปรับเลเวลเสียงให้เสียงมันดังนะครับเดซิเบลขึ้นมานะครับ เพียงเท่านี้นะครับก็สามารถปรับเรื่องคุณภาพเสียงได้แล้วนะครับให้ระดับเสียงนะที่บอกว่าไมค์เสียงเบาเสียงไม่ดังเนี่ยนะครับก็มาปรับตรงนี้ด้วยแต่อย่างที่บอกเห็นอะไรไหมคุณภาพเสียงไมค์เนี่ยต่างกันเลย ไมค์ที่มาจากตรงนี้เสียงจะเบาแต่ถ้าเป็นไมค์ของข้างบนเป็น Jabra เนี่ยเห็นไหมคุณภาพเสียงดีมาก มันก็ขึ้นอยู่ที่อุปกรณ์ด้วยนะครับว่าอุปกรณ์หูฟังเราเนี่ยไมค์เนี่ยมันคุณภาพยังไงบ้างถ้าไมค์แบบนี้คุณภาพมันดีมากมันก็จะให้เสียงที่ดีมากนะครับ อีกอันนึงนะครับที่น้องๆถามมานะครับอันนี้เดี๋ยวพี่ขออนุญาตปรับกลับคืนก่อนนะ ก็คือในส่วนของการใช้งานระบบ เรียกว่าแอปพลิเคชันคุยสนทนาแล้วเสียงมันไม่ดัง นะครับกลับมาที่ Advanced ครับแล้วก็กลับมาที่หัวข้อที่คุณใช้แอปพลิเคชัน อย่างเช่นตัว Line นะครับสมมติว่าคุณเข้าไปที่ Line เปิดไปที่ Line แอปพลิเคชัน Line คุณใช้ Line คุยหรือเปล่าพี่ไม่รู้ไงว่าน้องที่ส่งคำถามมาว่าพี่ครับไมค์ผมไม่ดังเสียงไม่ดีเลยเกิดจากตัวแอปพลิเคชันในการติดต่ออะไรนะครับพอเราเปิดมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวตัวแอปพลิเคชันเนี่ยจะขึ้นมา เนี่ยครับอย่างแอปพลิเคชัน Line ตอนนี้เนี่ยครับเราเข้ามาเนี่ยจะเห็นว่าเรื่องของ Line ใช่ไหมครับเราเข้ามาที่ในส่วนของการปรับว่าเสียงเนี่ยคุณภาพเสียงคุณตั้งเป็นแบบไหนคุณเอาจากอะไรอย่างที่พี่เคยบอกนะครับถ้ามันไม่ดังเนี่ยเพราะแสดงว่าเราตั้งอุปกรณ์ไม่ตรงหรือเปล่า อย่างเช่นถ้าเกิดต้องการตั้งไมค์ก็ตอนนี้พี่ต้องการตั้งเป็น Jabra นะครับก็กดไปที่ไมค์ USB เป็น Jabra บางครั้งเนี่ยเราไปตั้งผิดและอีกอันนึงก็คือเข้าไปที่การตั้งค่านะครับในส่วนของการโทรแล้วเห็นอะไรไหมฮะปรับระดับครับเราสามารถปรับระดับเสียงเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้เราสามารถตั้งได้น้องๆนะครับก็ลองมาตั้งค่าตรงนี้นะครับเพราะบางครั้งเนี่ยเป็นการตั้งค่าแบบอัตโนมัติบางอย่างเนี่ยมันคุณภาพเสียงมันต่ำมันอาจจะไม่ตรงใจน้องน้องเปิดลำโพงแล้วหูฟังมันเบาด้วยนะครับมันก็เลยไม่ได้ยินเสียงนะครับอันนี้แหละครับเรามาตั้งค่าตามที่แอปพลิเคชันด้วยนะครับ เอาละฮะเชื่อว่าคลิปนี้นะครับใครที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นอะไรฮะไมค์เสียงไม่ดังไมค์เสียงเบานะครับจะแก้ไขปัญหาได้เบื้องต้นนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและถ้าเกิดชื่นชอบคลิปเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Cat5 IT ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่กับคลิปต่อไปจาก Cat5 IT ครับ